เป็นเพื่อนสนิทที่บอกว่าเจอกันที่ดารัตครั้งแรกเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วได้นะครับบินมาโดยที่ไม่ต้องใช้สายโดหรือว่าอะไรใดๆทงสิน้นปกติเลยปกติมากเข้ามาที่นี่เวียดนามก็ปกติประเทศไทยก็ปกตินะเป้าหมายแรกที่เราต้องการถ้าจะมาเที่ยวต่างประเทศก็คือเวียดนามก่อนเลยใกล้ๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ This my plan. In t h i n ฮ่าฮ่าฮ่าคู่พอครับไปอยู่เดอเดเ First of all, just the name of the this bar. How you c a l it? ลินลินลินโอเคง่ายง่ายลินลินโอเค In the city center so it's quite okay. เขาบอกว่าค่อนข้างมีเสียงสำหรับศูนย์กลางที่อยู่ในเซ็นเตอร์ ของ Ho Chi Minh นะครับกุชชินเป็นเมืองใหญ่ที่สุด right uh, <no. S 2> very big biggest in the Vietnam right I think ฮานอยฮานอย bigger you can say ฮานอย yeah yeah you can say ฮานอยก็ได้ but, but uh, this city h o c e r j i s t กุชชิน city is the biggest is the biggest city yeah <'s> in Vietnam right <laughs> <Why? S 3> you <'re> Vietnam is เจ้าเป็นหนามมาเนี่ย Yeah, yeah. Yeah, và ở The Next is Hanoi. Yeah, và Đà Nẵng cũng ở Đà Nẵng. Đà yeah, yeah. Đà in Aha. Côn Sơn, about uh, five hours from Ho Chi Minh City. Oh, cool, cool. <laughs> oh, yeah. Yeah, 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 Oh, Côn Sơn đây có uh, like beach, they have river, a lot of it's similar like a Nẵng right? No, it's not like a dada. it's like, a river yes. in the city. Just river, no beach. Just river. Then I only have beach. Beach. And river, right? Yeah. River Nẵng Yeah, yeah, yeah. They have a, a dragon beach yeah, But only one, only one dragon beach. Ah yeah. Only one river. But in เมดเ o อเงเป็นเมืองที่คนไทยโนโนโนไทยโแนโอลแซนโอนอลเย้เย้เย้แนโอ้นี่องแรกที่ผมกิน t ิ e มเล่หันจ a ร l a นะครับ Accident about my husband. My husband is stuck in the England embassy in, inland in Brazil, Thailand uh -huh. yeah. and I think I cannot go to Vietnam this time because they just told me before one day <laughs> to, to get my passport back. Yeah. Actually, I can't do everything. nào, yes, yeah, so you won't go to Đà Lạt, what? <laughs> <laughs> also yeah yeah easy, yeah, yeah. <laughs> but you go at 4 Đà I already, yeah. oh <laughs> yes, yeah. because if you want to go to Đà Lạt, yeah, you yeah. eight hours, eight hours, here yeah. yeah. to Đà Lạt, by bus by bus, five in the night, five <laughs> <laughs> yeah. oh. in the night, but in the night, a lot of เยเยอเยยการที่เรามีเพื่อนคนเวียดนามเราจะสามารถรู้ที่เที่ยวที่เป็นมากกว่าที่คนไทยรู้จักน้าดานังหอยอ่าหอยอ่างฮานอยเอออะไรอย่างเงี้ยฝงเต่าเป็นบีชอย่างหนึ่งชัวร์ฟรอมเดียสองชั่วโมงนี้ครับเป็นการล้มแพนใหม่ ไปเลยจากที่ผมบอกว่าผมมาพาสปอร์ตถูกยึดเก็บไว้เพื่อขอวีซ่าอังกฤษใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วผมก็คิดว่าไปเอาแล้วก็ไม่เขาบอกว่ายังไม่มาไม่มาก็ติดต่ออะไรไม่ได้ต้องรออยกเดียวส่วนในที่สุดเราต้องแคนซิลทุกอย่างที่เวียดนามในทริปครั้งนี้ไปก่อนหลังจากนี้นเราต้องวางแผนใหม่หมดเลยเราก็ต้องรูจะเป็นไงเราก็เลยได้คบกัมพเพื่อที่จะแบบว่าเรามาคุยกันดีว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้างนอกจากสาวที่เราตั้งใจจะไปสักแ,แต่ก่อนอื่นวันนี้ด้วยความที่ไม่ได้เจอนางมานานมาก okay. เราก็เลยไปหาของขวัญมาเซอร์ไพรส์นางจริงจริงๆควรจะต้องซื้อจากเมืองไทยแต่ว่าเพิ่งคิดได้ฮะไม่เป็นไรครับสำหรับบอลวายัเราก็พยายามสร้างความประทับใจให้ได้มากที่สุดนะฮะโอเคนะฮครับซ <laughs> ัมซิงบอลอยู่เฮียอยู่านามินมนมแอนเกรฟบัตบัตเนี่ยฮานามิของไทยแน่นฮานามิฮานามิ Nam Quyết this from Vietnam. Nam, đi cùng cô là Bật And Yakoo, Mì Em you know Yaku I, I have to And you know this one? Yeah, we don't need for Mày không phải đâu à sai Yeah This is for you, you. I, I, don't, I, don't, know, I don't, I, I don't know, sorry, I'm sorry. But I I, I, just, uh, I just thinking that uh, should we have something for, for you? Uh, I find uh, some special fruit for you. Wow! Yeah, yeah, yeah. This, I think it's a fresh fruit from Korea. Well I, I thought this box is a shoe. I might be no. You need to hear the because you need to get on beautiful. No, yeah. Yeah. Well thank you. ่เรในที่สุดนะครับเราก็ตัดสินใจแล้วว่ายังไม่ไปนารับนะฮะวันนี้คิดว่านอนที่นี่สักคืนนึงเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับเพื่อนโคโค,โคนะครับคืนนี้เขาจะพาไปดูไลฟ์แสตแไปแฮงเอาท์นะครับก็เดี๋ยวจะมีไกด์พาไปก็เลยคิดว่าใช้เวลาอยู่กับเพื่อนสักหน่อยหนึ่งครับ เราก็ได้ตัดสินใจพักที่เดิมเลยฮนะง่ายที่สุดเลยซื้อหน้างาน mm hmm. ก็ยียกวอล์กอินเข้ามาซื้อก็ถูกกว่าจอง mm hmm. ใช่ไหม mm hmm. แต่แสนห้าหมื่นเราห้องที่เรานอนคืนนี้ mm hmm. ก็จะเป็นแบบนี้ครับ mm hmm. เป็นห้องริมหน้าต่างบ้างนะให้มีหน้าต่างบ้างให้มันแบบได้แบบเออหายใจก็เหมือนเดิมนะห้องน้ําก็ยังเป็นซีทรูเซ็กซี่อยู่เหมือนเดิมโอเคที่นี่ถือว่าเป็นห้องที่ใหม่ราคาก็พันกว่าบาท ถูกมากพันสามพัอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นสิ่งมาความสะดวกก็พื้นฐานปกติครบแล้วก็มันจได้ว่าห้องใหม่นะครับผมเพราะว่าในโฮจิมินห์จะมีโรงแรม5้าดาวมีอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าห้องค่อนข้างจะเก่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วคือก็เราสบายสบายะมาดูวิวเออได้เห็นหน้าต่างบ้างอะไรบ้างได้ยินเสียงแตรรถบ้าง,างนะ พักทายกันแต่เช้าได้เลยตื่นเช้ามาโอเคจะบอกว่าทริปของเราพรุ่งนี้จะเดินทางไปดารัสในช่วงไฟเย็นนะครับเราตัดสินใจที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเพราะว่าการนั่งรถบัสเหมือนปกติที่เขานั่งเวลามามาลงจะไปดารัสจะต้องมาลงที่โฮจิมินห์ในช่วงเวลานี้ใช่ครับเพราะว่ายังไม่มีบินตรงไปดารัสโดยตรงจากเมืองไทยใช่ไหมครับเราก็เลยจะเป็นว่าลงโฮจิมินจากเมื่อก่อนที่มีตรงดารัสเลย ทีเนี้ยผมก็ถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าการที่เรานั่งรถบัสในช่วงเวลากลางวันเนี่ยใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงไปดารัสจาโคจิมินซึ่งเราว่ามันเสียเวลาไปใช้เวลาหชั่วโมงจริงแต่ตอนไนท์ไทม์เนี่ยค่อนข้างเดินจััสมากๆอันตรายมากๆนะครับเราก็คิดว่าเฮ้ยหนึ่งคืออย่างน้อยเราปลอดภัยแล้วก็เซฟเวลาในเรื่องการท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับอีกอย่างเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าทริปของเราเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มานานๆออกมาต่างประเทศทีหนึ่งแล้วก็ต้องใช้ เวลาให้มันคุ้มค่าให้มันเต็มที่มาแล้วต้องออกไปไปเที่ยวแลนด์มาร์กต่างๆตามรีวิวอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เราอย่างแน่นอนคือ <c ười> เราเนี่ยโอเคเราสองคนเป็นคนที่ชอบชอบแบบเสพกบับบรรยากาศตรงนั้นให้เต็มที่ชิลแบบก็คือชิลเ็มที่อาจจะไม่ได้ไปเยอะคือข้อเสียไม่ได้ไปแบบหลากหลายสถานที่เราก็จะบางสถานที่พอ เราก็เน้นนั่งนานๆเน,น่ยเมื่อเก้าก่าจะออกจากคาเฟ่ที่ชื่อลินเมื่อกี้ก็เราก็นั่งกันแบบสชั่วโมงกว่าๆเลยนะฮะแบบชิวนะครับฉะนั้นก็ใครที่อยากจะมาตามแพลนเราแล้วคิดว่าไลฟ์สไตล์เหมือนเราเนี่ยก็ลองแนะนำแบบประมาณนี้ดูนะครับก็คือพยายามเทคไทม์อยู่กันในสถานที่นั้นได้นานๆจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะครับอ่าประมาณนั้นตื่นก็ไม่ต้องตื่นเช้าอีกนะฮะตื่นแบบโอเค สายๆหน่อย9โมง10โมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วแต่คนที่คิดว่าไลไรสไตล์การท่องเที่ยวของแต่และคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับสาหรับผมเนี่ยการท่องเที่ยวของผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะชิลแน่นอนเดยเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นมาเช็คอินโรงแรมที่เดิมแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปโบสถ์สีชมพูแล้วก็หลังจากนั้นก็ไป เดอะคาเฟ่อ r พาร์ตเมนต์นะครับที่เป็นเหมือนเป็นวอล์กอินสตรีทอยู่ตรงนั้นด้วยใกล้ๆก็จะไปเดินเล่นในช่วงเย็นๆพาที่ตกดินอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วตรงคือเราก็อาจจะไปหาที่กินดินเนอร์แล้วก็แฮงเอาท์กันตามสไตล์พวกเรานะจ๊ะโอเคออกมาแล้วครับตอนนี้เรากำลัง thank you <Yes. S 2> bye นี่ครับอยู่ด้านหลังของผม ใน,ในที่สุดเราก็มาถึงที่โบสถ์สีชมพูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับเป็นยังไงวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เลยเพราะว่าวันนี้คนน่าจะมาเท่าโบสถ์แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนแน่นมาก ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ให้ไปไม่ข้าไปเราก็บอกไม่เป็นไรโอเคแต่ข้างในเนี่ยผมเห็นในภาพสูเกอร์สวยมากเป็นข้างในเป็นสีชมพูข้างนอกเป็นสีมพูแต่ไม่เป็นไรเราเรามีคาเฟ่เลยครับ <c oughs> อ่านว่าอะไรไม่รู้กองกรงสติงกสักอย่างแต่มันมีเรามองเห็นฝาตรงข้ามมีจุดที่อยู่บนลุกท็อปเขาสามารถถ่ายรูปเข้าไปได้เดี๋ยวลองไปดูว่าข้างบนมันจะสวยขนาดไหน my it? Yeah, 180. Okay. Uh, do yeah. you want to come here? No. Uh-huh. <laughs> can, can I take your I Okay. Okay. เมมองห็นจากตรงนี้ไปเรากำลังจะไปต่อที่ The Cafe Apartment นะครับผมซึ่งเป็นที่รวบรวมคาเฟ่หลากหลายไว้อยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของโฮจิมินห์ที่เวลาดูที่คลิปไหนก็ตามโฮจิมินห์ก็จะต้องมีที่นี่นะเดี๋ยวจะได้ไปดูของจริงกันแล้วจากนี้ไปประมาณ2กิโลกว่า,วานะครับผม ก็ใช้ Gra ฟเนี่ยก็เหมือนเดิมราคาก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน10,000แสนดองนะครับ70,000ื่กว่าถึง8 0,000นะครับราคาแบบน่ารักน่ารักหน่อยโดยที่เราไม่ต้องเดินท่านแทนในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเด็กเคาเฟ่อพาร์ทเมนต์นะครับผมตรงนี้จะบอกว่าในช่วงเวลากลางคืนก็จะเป็นสวยเป็นกแบบหนึ่งกลางวันก็จะไม่ได้ติดไฟใช่ไหมเขบอกว่าให้มาถ่ายช่วงแบบติดไฟช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นลานคนเมืองอ่ะ วัยรุ่นต่างๆผู้คนต่างๆก็จะมาเหมือนเดิมออกมาแบบหลากหลายเราให้ดูว่าไฮไลท์ที่เขาแบบว่าชอบถ่ายรูปกันก็คือคนขท้องแบบมาถ่ายคน้างนะนะของกินอะไรเยอะมากที่แบบอะไรบ้างก็ไม่รู้นลมาเดินเล่นมา ตอนนี้เราก็มันอยู่ที่ต่อหน้า The Cafe Panen เ,เ,รเนเรียบร้อยนะครับไม่รู้จะขึ้นไปหรือเปล่าจะเป็นคนนะก็จะบอกว่าตรงเนี้ยมันมีพิซซ่าเวียดนาม,นม,นมนที่น่าสนใจน่ารอนะครับผมก็เคยกินแล้วทีหนึ่งนานมาแล้วนานมา,มามากแล้วแต่ว่าอันนี้มีตรงนี้พอดีเราลองสั่งนึงแล้วก็กินแล้วก็ดู Panen รีรลิ่งดีไหม

โสอะไร้หาม์้าหมื่นครับแก้วโอเคครับสำหรับแก้วนี้นะครับที่ผมได้ซื้อไปเมื่อสักครู่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมโดนโกงราคาไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งผมถามเพ่นผมถามคนเวียดนามที่เป็นวัยรุ่นที่พอพูดสากลได้ผมถามว่าคุณคิดอย่างไรกับแก้วนี้ราคา5 0,000ดองผบอกว่าแพงไปจริงๆมันอนะ่ะสิบห้าดองหรือไม่ก็เอ่อหนึ่งหมื่นห้าพันหรือสองหมื่นห้าพันก็เพียงพอแล้วอันนี้ห้าหมืน่นโดนอีกครึ่งหนึ่งโดนชาร์ตต่อไปนะครับต้องรู้ไว้นะฮะสีฟู้ดยังไงมันไม่ควรแพงมากนี่เท่ากับราคาเท่ากับเบียร์หนึ่งขวดที่ผมซื้อตามคอฟฟี่ช็อป คา,าเฟ่ที่ผมกินไม่อสัเครห้าหมื่นห้าหมื่นห้าอะไรเงี้ยแต่นี่มันขึ้นน้ำเชื่อมนะครับไม่เป็นไรปิดเป็นครูฮะครั้งต่อไปนะต้องระวังตัวให้ดีนะ ทุกคนครับเรามาเห็นรถที่มันแบบเป็นพ o p อินพ p o อนะน่าจะพาทัวร์ประมาณ45นาทีบันวกนาทีจริงต้องจองมาต่อนน่าจะดีกว่านี่เรามาซื้อหน้างาน สำหรบแล้วคือมันขายได้เฉพาะคนข้างนอกเดียวแล้วซึ่งที่ทน,นั่นจำกัดโอเคโอเคอเราเข้ามาอยู่ภายในรถแล้วนะครับ145,000เวียดนามดองนะครับต่อคนนะครับผมก็มามสามารถนั่งข้างในข้างนอกได้ข้างนอกข้างนข้างนอกเต็มไลยเวลาไม่เสียก็คือขอให้เราได้แบบว่า,า,าไปยืนถ่ายรูปชิลๆนะครับอดรับอากาศไม่เป็นไรเฮ้เขามีซันหลูกด้วย พนักงานก็ดูแบบว่าสุภาพเรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชวนกันครับโอเคเราเจอเพื่อน e. เวียดนามครับเพื่อนใหม่บนรถนี้พอดี What's your name again? My name is ัวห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 โอเค my name a g a อ n at again spell H O ใจกลางเมืองเพิ่งเห็นนะว,ว่ามีแม่น้ำนที่โอชิเมนด้วยแสดงว่าเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรนะครับโอชิเมนเมนูสวรีผมไม่แน่ใจแล้วตึกก็สวยฮะ หลังสวยมากครับเหมือนเบิดคาลิฟาเลยเขาบอกนะครับว่าปืนที่ตรงแอนเรียตรงนี้นะครับมุมมองเขาบอกว่ามันเบอนทีเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเลยนะครับผมองข้ามแม่น้ำไปแล้วก็มีตึกรับฟ้าอยู่แอหัดกันนะภูพิทัศน์คล้ายๆเซี่ยงไฮ้อะไรประมาณนั้นนะอรัา เป็นไงบ้างครับต็นตาติดใจนะฮะผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับทริปไซซิ่งบัสนี่นะครับผมโอ้ตอนนี้คิดว่าเรากำลังใกล้ถึงไายชางนะ,ะโอ้โหตรงนี้คนเยอะมาก ็นงไงบ้างกับบัสทัวร์ซซิงบัสทัวร์ในครั้งนี้สนุกไหมดีนะเพูดถึงได้เห็นอะไรที่แบบว่าในยามไน์ไลฟ์แล้วก็ได้เห็นอะไรที่อยู่มากกว่าที่ย่านที่เราอยู่ที่สามารถเดินได้ใช่ไหมเราก็นั่งรถบัสทัวร์สักประมาณ4 0 45ีนาทีห้บนาทีจบินนะครับผมแต่เห็นอะไรบ้อะไรอะ่ะเพิ่งจะมาอันนี้คือแบบเปิดแบบฟูลเลยอะ่ะ เมื่อกี้เปิดแค่ครึ่งเดียวออนี่เปิด,ปดครมทำไมไมันขึ้นงมาโอเคหลังจากที่เราทัวร์ไซซิ่งเสร็จแล้วนักเพื่อนโคโ,วโวไว้ที่นี่ครับย่านนี้ไวรูมกระคืนคุดทุกอะไรกันเนี่ย ตรงนั้นมองไปนะ่าจะเป็นวอล์กอินสตรีทที่ไหนพวกเขาว่าถนนเขาสารวอล์กอินสตรีทที่ปัตยาบางล้านที่ภูเก็ตแนวนั้นเลยฮะ เครับหลังจากที่เราแดนซ์กันแบบยังเหน็ดเหนื่อยแล้วไม่น่าเชื่อว่าคนเวียดนามจะเอ็นจอยขนาดนี้นะฮะบรรยากาศดีแล้วก็วัยรุ่นเยอะมากเอ่อ uh, What do you, What do you call this area? Uh, it is a walking street. Boy b e a Boy b e a Boy b e Yeah. Boy beat. b w โบ Walking Street นะครับแนะนําเลยมาได้นะครับตอนนี้ผมอาจจะขอตัวทานข้าวต้มรอบดึงก่อนที่จะกลับที่พักโอเควันในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะไปไหนนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับบอลวายจชนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับบ๊ายบาย